แม่ทัพภาคที่สองลั่นชัดทหารกัมพูชาไม่ได้ถอยวางใจไม่ได้ สั่งกำลังพลห้ามประมาทค่ะ หลังจากที่กัมพูชายอมถอนทหารออกจากจุดปะทะที่ช่องบกพร้อมกลบคูเลตให้กลับคืนสู่สภาพเดิมแล้วนั้น แต่ก็ยังไม่อาจวางใจเขมรได้ เพราะทางฝั่งเขมรได้รับผลกระทบจากการปิดด่านของไทย ถือว่าชกตรงจุดเลยทีเดียว ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะใน เฟซบุ๊ก ของคุณวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารชื่อดังได้โพสต์ความเอาไว้ว่าจบแค่หนึ่งจุด เหลือเจรจาต่อรองอีกและกดดันต่อ ทหารเขมรถอยจากต้นพญาสัตบาลดินแดนไทยถอยกลับไปแนวศาลาตรีมุขกลบภูเหล็กปรับพื้นที่ตามเดิม จัดชุดลาดตระเวนและมาพบปะกันสัปดาห์ละครั้ง คาดจะสร้างศาลาขึ้นมาใหม่ในอนาคตไว้เป็นที่พบปะกัน แต่มาตรการการกดดันยังคงทำต่อไป เหตุกำลังทหารและยุทโธปกรณ์ยังคงอยู่ประชิดชายแดนและคำที่บอกว่าไว้ใจเขมรไม่ได้ดูเหมือนจะเป็นจริงอีกครั้งค่ะ เพราะว่าล่าสุดพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้เปิดใจผ่านสื่อถึงประเด็นดังกล่าวว่ากัมพูชายอมถอยจริงหรือไม่นั้น และเบื้องหลังการเจรจาเป็นมาอย่างไรกว่าจะลงตัว จุดไหนที่ทำให้กัมพูชายอมเราทั้งๆที่ก่อนหน้านี้จะดื้อดึงให้ได้ โดยทางด้านแม่ทัพภาคที่สองเปิดเผยว่ามีการเจรจากันมาเบื้องต้นบ้างแล้ว ตั้งแต่ที่รัฐมนตรีกลาโหมไปคุยกับกัมพูชาต่อมาก็เป็นกองกำลังสุรนารีเจรจากับทหารที่ประจำการยังพื้นที่มีการปูทางมาบ้างแล้ว จนในที่สุดเขาก็ยอมถอย เมื่อถามว่ากัมพูชายอมถอยจริงหรือไม่ แม่ทัพภาคที่สองกล่าวว่าอย่าเพิ่งใช้คำว่าถอยแค่ปรับวางกำลังใหม่ จะบอกว่าถอยก็ไม่ใช่ เพราะเขายังไม่ได้ถอยตามแนวชายแดนเลย เรียกว่ายังเฝ้าระวังต่อไปแต่อยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ตึงเครียดเท่าช่องบกแล้ว ที่เรามีการเผชิญหน้ากัน ช่องบกล่อแหลมกว่าจุดอื่น เลยคุยกันว่าเรามาปรับแนวทางกันดีกว่าเพื่อลดความตึงเครียด ตอนนี้มีการปรับเฉพาะพื้นที่ช่องบกก่อน รอประชุมเวทีเจรจา แล้วค่อยหารือขยับไปจุดอื่นๆเพิ่มไป ส่วนคูเหล็กเขาปิดกลบเรียบร้อย ไปดูรวมทั้งกัน มีสักขีพยานร่วมกัน จุดที่เคยขุดไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เมตร อันนี้อยู่ในความดูแลของกองทัพภาคที่สองก็ต้องตรวจสอบ พอกลบเสร็จทหารกัมพูชาต้องขยับออกไปแยกย้ายกันไปว่าใครอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้น ยึดหลักตามปี หกเจ็ด ส่วนกรณีที่จะหารือเรื่อง สี่ จุดพิพาท แม่ทัพภาคที่สองกล่าวว่าให้เป็นส่วนของนายกรัฐมนตรีและฝ่ายกลาโหมตอบดีกว่า เพราะการเจรจาที่จบลงล่าสุด เราก็จะยึดหลักปฏิบัติเข้มงวดเหมือนเดิมก่อน สั่งกำลังพลเตรียมพร้อม ไม่อาจวางใจและประมาทได้ อีกทั้งล่าสุดค่ะก็มีรายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศกัมพูชาส่งหนังสือชวนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไทยตือให้ร่วมนำข้อพิพาทชายแดน สี่ จุดขึ้นศาลโลก อ้างกลไกทวิภาคีไม่เพียงพอ แก้ปัญหาไม่ยั่งยืน ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ทาง PEAK TIME เนี่ยก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับรู้อีกครั้งค่ะ